สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดส่องธุรกิจเอ็ม หัตถ์เทพเช่าพระเครื่องสู่ 10 ล้านเอ็ม หัตถ์เทพจากเซลล์หนุ่มผู้มีศรัทธาสู่เซียนพระที่มีความน่าเชื่อถือในวงการพระเครื่องและเป็นผู้เชี่ยวชาญพระหลวงปู่โต๊ะพระปิดตาที่ขึ้นชื่อในเรื่องเมตตามหานิยมเผยเรื่องราวสุดทึ่งเคยเช่าพระสูงสุดวันละ 10 ล้านการได้ทำอาชีพที่ตนเองรักถือเป็นความใฝ่ฝันของคนในยุคปัจจุบันเช่นเดียวกับเอ็ม หัตถ์เทพหรือสถาพรวิจิตรสุนทรเซียนพระสายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีผู้หลงไหลและเก็บสะสมพระเครื่องตั้งแต่ตอนทำงานประจำก่อนจะผันตัวจากตัวแทนขายยาที่มีรายได้หลักแสนต่อเดือนมาทำธุรกิจเช่าพระเครื่องรายได้หลักล้านแม้เส้นทางในวงการพระเครื่องก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้พยายามหาที่หาทางและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเองอย่างแข็งขันซึ่งตอนนี้เอ็ม หัตถ์เทพเซียนพระผู้บุกเบิกช่องทางการเช่าพระบนโลกออนไลน์จนมีผู้ติดตามมากกว่า 2 ล้านคนขอขอบคุณข้อมูลจาก enew24tv.com ขอบคุณค่ะ